มีชัยธานีวัดท่ามีชัยโอ้ย
เออ วัดเรามีชัย
วัดเรามีชัยจังเสีย
วัดโพชัยเฮาธรรมดาเสียงอีสานเล่นเมื่อวันที่17เมษา
จ้า
แต่ว่าปีนี้เล่นวันที่
15โอ้โห
15เมษา
ค่ะอย่าลืมเด้อ
เซ็นสัญญาคือเก่า
ที่อันฝากเรื่องอีลาดไว้นั่นในอาชาลี
ที่เจ้าต้องจ้างข่อยนี่ข่อยจะโฆษณาซอย
โฆษณาเนี่ยเรียกอีลานมาใหม่มาใหม่
มาใหม่
มาใหม่
เอาบัดนี้เอาคือว่าไม่ยุ่งไต่
เอาไม่ได้จ้องตายก็คอยกับดูแลแทนแม่
โอ้ยอยู่นี่จะเป็นหัวหน้าเรียกอีลาน
โอ้ยจะเป็นบ้านนอกบ้านเก่า
ไม่
หัวหน้ามาแล้วเขาก็เอิ้นหัวหน้าดอก
เขาเอิ้นจัง
เขาเรียกว่าบอส ไม่เห็นบอสโซเชียลบอสโจ
บอสโจ
บอสบอย
บอสบอย
ถ้าพอหลอดยั่งกับบอสหลอด
ซอนก
ซ่อนกเฮ้ยเขาเจ้าเปลี่ยนสายยาให้อีแม่ไม่เหลือตัวทั้งโซเชียล
ว่ามันซอติ
บ่แม่นเขาบ่เอิ้นซ้อ
เขาเอิ้นจัง
เขาเอิ้นฮองเฮาฮองเฮายึดอำนาจแล้ว
มือนี้เจ้าภาพที่มาหลายอยู่
แม่นบ่
มือนี้เจ้าภาพจะมาเซ็นสัญญา
เรียกนี้แรกคือกันในนามกับแฟนคลับพี่น้องทั้งสปปลาวก็ขามมาหลายแฟนคลับ
พี่น้องแต่แม่แม่เนาะ ขับอีไม่ยังขับเลยนะ
ยังดาว แม่คือทิ้งกันมืดเหมือนกัน
ไม่
หามาเอ้ย
เอากันแม่ล่ะ
อีลูกพ่อพี่เอ้ยเนาะ
ลุกลุก ไม่ยังล่ะ
รถแตกแล้วหัน
มันเกิดไว้ผู้ไม่ใส่ตุ้มสิอยู่เนี่ย
แล้วตรงมมีบอดีแล้ว
เดี๋ยว อันนี้ไม่ยัง
ฮะ
นี่ไม่ยัง
ลูกสาวคอยดอกน้องโอลีฟ
เนี่ย
น้องโอลีฟ
มาตรฐานหน้าแรกคุณจี
บอ
มาตรฐาน
ฟังละซ้ายนี่แหละฟังซ้าย
ลูกสาวอะเนี่ย
ลูกสาวคอยเนี่ย
โอ้ยมันคือพูดแม่น้ำโขงแท้
ถ่วงจะได้จบหลอกถ่วงทุ่มหลอก ก็ออกไปทุกทีก็แดดได้ต่อ
คือแม่งอน้ำก็คือ
คนนี้ยังยืนตรงนิดหน่อยด้วย
ยืนตรงยืนตรง
ยืนตรงไม่ยัง
ผู้หญิงเรายังหามันออกกันนะ
เฮ็ดดีๆก็เราเป็นผู้ยาผู้ยิ่งเฮ็ดดี
คนไหนเมื่อคืนเนี่ย
ๆเอาหยายังมาที่นี่
ว่านปอบกระปอมลอกข้าว
เจ้าก็บอกให้ลูกเห็นบอกไม่งอแง่เห็นบอก
หุ่นดีเนาะ
ท่วงนั่นท่วงนี่
เดี๋ยวไปท่วงมันหลับไปเอาใจยากลูกสาวคอยเลยนะนั่นเห็นบ่
ให้ไป
เอา
ที่อะไรฝากอีก
อย่างน้อยอะไรเนาะ
เอาใจไปเด้อเอาใจยากยากลูกสาวคอยน่ะ
โอ้ยมันให้ให้มันเบนขี่ก็อย่างนี้อยากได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 ้
แต่ยังต้องไป
โอ้ยอยากได้อยากได้
มันเบิ่งก็ได้
จะได้ลูกโป่งสวรรค์หรอ
บ่อยากได้อยากได้น้องไดมอนด์
โอ้ย
เอซี่น้องไดมอนด์อีหลา ใจเย็นจะเฝ้าเอาพออันน้องไดมอนด์นั่น
บอกมันแน่ไม่ไงฝ่าย
เออเอาไอ้ไดโม่นี่ซะ
เอากันบ้ากูถอดกันบ้าบ้านขาพอมึงถิ่มเด้อ
นะผู้เฒ่าเนี่ย
ว่าไปที่เขาแดดไรต่อ
โอ้ย พวกหูกูดูดิบ้านนี่
ลูกเต้าดอก
อันมาหยังบอกมาเอาโอ้ย
โอ้ย นี่เป็นไง
แต่เราไม่ได้เอาใจยากยากลูกสาว
ไปเอามันเนี่ย
นี่
โอ้ย
แต่ว่ากูถอย โอ๊ยกูบอก
เออ แม่งไป
แน่แน่มึงอย่ามาหากูนะ มีไก่ๆด้วยมีสายเดียวสองเส้นเนี่ย สายเดียวหามันอย่างคือมีสองเส้น โอ๊ะ
จะเอาอยู่บ่น้องไดมอนด์นะ
เอาบ้าไปมึงเอาในตีนกูวะ
มาหยังมาหยังถามดู
โอ้ย
ที่มาอย่างก่อ
ฮะ
มาอย่างก่อ
มาเบิ่งหมอลำยังมา
มักหมอลำ
มาเบิ่งหมอลำมาจะฟังสายผลอ่ะ
ผมมาเช็ดจะแก้มักบอเสียงอีสาน
ปักเด็กอีสานเฮงยังวะ
อัน
ไม่อยาก
ฝากเรื่องนี้ฝากเรื่องนี้
มาเอาสายมาโก
ฝากนักกีฬาด้วยนะ
ฮะ
ฝากนักกีฬาด้วยนะ
เอาเรื่องอีลานเพราะนั้นตายเพราะจะตีเรื่องอีลานก็ได้
โอ้ยแห่งพัฒนาไม่แห่งครับ
เออ
มันจะได้ไหมหรอวะ
เด็กอีหลานก็ดีพระเอกรูปหล่อ
พระเอกรูปดอเออ
เสียงดี
เสียงดี
นางเอกสวย
คือฝนไทยสุนทรเมื่อกี้บ่
เออคนจะเราจะทอนแล้วนางเอกมือ
บ่
เออ
ว้าย มันต้องเก่งอย่างจักเป็นอารมณ์
ปากบ้างเลย
อาจารย์เบอร์โตพระเอกพระเอกค่ะ
เอาไปเอก
พี่น้องเอ้ยโอ้สายอย่างเลี้ยงแล้วเลยเดี๋ยวมาจะบุญส่งอยู่ยังจะได้เราเบิ่งเฮา เมื่อนี้ข้าพเจ้าได้มาพบประสบเจอเป็นยังไงล่ะเธอ เป็นยังไงล่ะเธอจะเป็นยังเอาให้ ตาสัญญาณยังลูกใหญ่ แม่โยกใหญ่เห็นหัวละซ้อนหัวแดง
นั่นบักขามหวานนี่
ม่วงตั้งลอยเติม
สวยแรกตาบอดตา
หมุนหมุน
ป้อนได้32
ท่าฟอด
แม่
ใส่พระเอกใส่
การฟอดเมียให้ข้า
แม่ อีแล้วกำลังเสิร์ฟไก่หน่อย
ใส่เท่าไหร่ ใส่พระเอก
เอา ไม่หยังมาคือฟอดดีๆอยู่
แม่นบ่บ่อีโอเลี้ยงอีโอเลี้ยงหัวขาด
ฮัลโหล โอ้ตายแล้ววันนี้
ต่อใส่โอ้ย
ใช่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 
ไปหลับหัน หาต่ำเงย กูตั้งค่าตำเนียจำถึงว่าลูกกูรุดเอาโลด
ใส่ดีๆเออ
ว่า
เออ
ผู้ใดนี่
เจ้าภาพ
เจ้าภาพลาเจ้าภาพ
บอกมันเนี่ยเอาเจ้าภาพผู้บนนังมึงอยู่ข้างล่าง
ว้ายบัตร VIP ตัวละ
โอ้แซงบ่
เออกูจะจ่ายมันมึงตัวนี้รับให้เพิ่นเบิ้งรับให้เพิ่นเบิ้ง
รับ เศรษฐีมีเงินหลายมีเงินหลาย
เขาตาเขาตา
ไปเบิ่งใกล้ๆ
พระเอกนี่
โอ้กวางที่บ้านแห
กินบ่เป็นอยู่บ่ได้
ว้าย
กูเขียนงาน
ฉากแรกสวดลงเนี่ยพระเอก
อินเนอร์
หัวใจห่วงแต่น้ำสาว คิดเห็นเขาแต่หนหลัง มันอังสวง เอาเลือ
โชคหลาย
ความในใจ
โอ้ย
เมียน่ะพระเอก
ปวดแขวตี
บ่
เก็บทอง เป็นหยัง
เป็นนี้
ว่าอย่าเอาดีมาเบาทั้งห้านแม่ล่ะ
ดีท่อกสมือดีขึ้นหลัง
เต้นสอง ปอดล้านค่าคนน่ะ
ทิมหนีไว้ก่อนทิมหนีไว้ก่อนแล้วซุ่มกับว่า
รับแล้วมันจะไปใจรับแล้วจะไปใจ
โอ้ยคิดหอดน้องลาต้องไก่น้องอยู่ใส่นอ คิดขึ้นมา แล้วเขียน ไปกินน้ำดอกก่อนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปยังก่อน
ไปกินน้ำเนี่ยพ่อ
ไปยัง
เอาแค้นเนี่ย คิดขึ้นมาแล้วแค้นไปกินน้ำ
โอ้ย โอ้ยกับหัวจักไม่รองมาแค่กันนะ โอ้ยจะกินน้ำดอก
นี่ยังล่ะ
กระปั้นทุบหลังก็ลงดอก
ไม่ผู้ใดแต่งก่อนให้มันก่อนเดี๋ยวนี้ก็เป็นสั่ง
รับไอ้พ้นแล้วให้พ้นแล้วแต่มันจะไปยิง
มันแหงซื้อ มามาลามาเขายังเขาแล้ว
กูจะตั้งไว้ ว่าล่ะพระเอกนี่พวกเขาไหนขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยพระเอกเป็นนาคือแม่งกินรุ่นดิเบ้
พี่น้องเอ้ย ผู้ข้านี่สว่าบุญสู้
จ้า
บุญสู้กาถาปานดำมาเป็นเวลาสานัน
ปานนี่ปานดำกันยังว่าท่านมาเกิดอยู่จักปานใดปานดำสิมาเกิดแต่ว่าจังใดก็แล้วแต่ ไอ้บุญสู้นี่ก็สิทาปานดำอยู่บ่งนี่คือเก่านั่นล่ะ
บัดนี้นั่งเอก
นางเอก